เรื่องที่บอกกับคุณผู้ชมไว้นะคะว่ามีทหารเกณฑ์นายหนึ่งค่ะปกติถ้าเกณฑ์ทหารเนี่ยก็ต้องไปอยู่ในค่ายใช่ไหม
อา อืม ใช่
แต่ว่าอันนี้หนีทหารออกมานะคะแล้วก็มาพักอยู่กับแฟนสาวปรากฏว่างานก็ไม่มีทำค่ะก็เลยคิดสั้นไปชิงทองที่ร้านมานะคะเจ้าหน้าที่นั้นแกะรอยแล้วก็จับกลุ่มตัวได้ในที่สุดค่ะ
ครับ อืม
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะนายวุฒิพงษ์ตาจีนะคะหรือว่าจรอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นคนลำปางค่ะถูกจับได้พร้อมกับของกลางเป็นสร้อยคอทองคำสองเส้นนะคะแล้วก็รถจักรยานยนต์ไม่ติดป้ายทะเบียนรวมไปถึงชุดที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุนั้นด้วยคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะคุณผู้ชมช่วงเวลาประมาณบ่ายครึ่งทางนายจรเนี่ยบอกว่าขี่จักรยานขี่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองมาจอดที่หน้าห้างทองพัฒนาพรแล้วก็เดินเข้าไปทำทีเหมือนจะขอซื้อสร้อยทองก็ไปขอดูเส้นนั้นเส้นนี้จากเจ้าของร้านนะคะบอกว่าจะดูทองไปมั่นแฟนอืมเจ้าของร้านก็หยิบให้ดูหลายเส้นเลยก่อนที่จะมีการกระชากไปสามเส้นน้ำหนักรวมสามบาทออกไปจากมือเจ้าของค่ะพร้อมกับยังเปิดเสื้อคลุมที่ตัวเองใส่มาเนี่ยโชว์ให้เห็นว่ามีปืนพกเหน็บอยู่ที่เอวด้วยแล้วก็บอกว่ามาปล้นเด้อ
อืม
บอกเลยมาปล้นเด้อเออเพื่อข่มขู่กับเจ้าของร้านนะคะก่อนจะพยายามวิ่งไปเปิดประตูแต่ว่าแหมเสียดายมากประตูเขาเนี่ยเป็นแบบล็อกอัตโนมัติออกไม่ได้ก็เลยมีการใช้มือเนี่ยกระแทกจนบานประตูแตกนี่ถ้าประตูเป็นแบบว่านิรภัยด้วยนะ
นั่นมีอย่างงี้ด้วย
ยิงไม่เข้า
นั่น ทำไงล่ะคราวนี้
ต่อยไม่แตกนี่ก็ออกจากร้านไม่ได้เลยนะคะปรากฏว่าพอประตูแตกก็เลยวิ่งออกไปจากร้านแล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปแต่ว่าทางร้านเนี่ยเขาไม่มีกล้องวงจรปิดคือจริงๆอ่ะมีแต่ว่าอยู่ในช่วงระหว่างการปรับปรุงก็เลยไม่มีภาพนะคะหลังจากนั้นตำรวจก็เลยไปแกะรอยตามเส้นทางถนนต่างๆที่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุแล้วก็ไปจับกุมตัวได้ในบ้านพักเลยค่ะตอนจับได้กำลังนั่งดื่มอย่างสบายใจเลยเมื่อคนร้ายคนนี้นายจรนะคะเห็นเจ้าหน้าที่หน้านี่ถอดสีเลยค่ะแล้วก็ยอมมอบตัวแต่โดยดีนะคะโดยได้มีการสอบสวนเพิ่มเติมพบว่าเป็นทหารเกณฑ์สังกัดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สี่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแต่ว่าหนีทหารมาเดือนหนึ่งแล้วแล้วก็มาอยู่กินกับแฟนสาวที่เพิ่งคบกันได้ไม่นานแต่ว่าเนื่องจากมาอยู่เฉยๆอาชีพอะไรก็ไม่ได้ทำ
อืม
งานเงินก็ไม่มีนะคะกลัวว่าแฟนสาวจะบอกเลิก
ครับ
ก็เลยตัดสินใจมาชิงทองที่ร้านนี่แหละแล้วก็บอกกับแฟนว่าเอามาจากบ้าน
อืม
เออเอาเอาทองมาให้เธอใส่
นั่น
เอามาจากบ้านพี่นี่แหละนะคะแฟนจะได้สบายใจ ก่อนที่จะให้แฟนเอาทองไปจำนำแล้วก็เอาเงินมาใช้จ่ายกันสุรุ่ยสุร่ายเลยนะคะ จนในที่สุดเจ้าหน้าที่นั้นตามจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้ค่ะ
อืม น่าจะโดนสักสองกระทงด้วย
อืม
นะครับเพราะว่าหนีทหารด้วย
โอ้
นะแล้วก็ยังวิ่งชิงทรัพย์อีก
ใช่ค่ะ
นะครับเรื่องนี้ก็คงต้องอ่าแทนที่จะฝึกทหารอยู่ในค่ายก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกซะแล้ว
เออ เปลี่ยนจากค่ายเป็นคุก แล้วก็ที่บอกว่า
ครับ
ไม่มีงานทำไม่มีเงินกลัวแฟนบอกเลิก
อืม
ทีนี้แหละ ไม่ต้องบอกแล้ว
จริงๆจะบอกว่าไม่มีงานทำก็ก็ตัวเองเป็นทหารเกณฑ์อยู่ก็อยู่ในค่ายทหารก็มี
ค่ะ
ในค่ายทหารเนี่ยที่เป็นทหารเกณฑ์เนี่ยเขามีเบี้ยเลี้ยงนะครับจริงๆแล้วเขาจะมีเบี้ยเลี้ยงของทหารเกณฑ์อยู่
ก็ถือว่าเป็นอาชีพนะ อืม เขาไม่พอเลี้ยงแฟนหรือเปล่าพี่เต้
ครับ เขาอดคิดถึงแฟนไม่ได้เรื่องของความรัก
อืม มันช่างหักห้ามใจยากซะเหลือเกินนะ
นะครับ ดีว่าจับกุมกันได้นะครับก็มีเรื่องที่จะเตือนกันอยู่กับสาวๆโดยเฉพาะเนี่ยถ้าสมมติว่าจับไม่ได้เนี่ยหนีออกไปแล้วเนี่ยผู้ที่ประสบเหตุ
ค่ะ ค่ะ
จะจำได้ยังไงว่า
เออ
จะบอกอย่างไรคนร้าย
กินความจำสั้นด้วยนะ
อ่าใช่
จะทำยังไงล่ะทีนี้
ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยรองออสก็ลงไปดูนะครับว่ามันมีจุดเสี่ยงต่างๆว่าถ้ามันมีเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอย่างไรเนี่ยนะครับจะแนะนำสุภาพสตรีเนี่ยที่จะตกเป็นเหยื่อหรือว่าจะประสบเหตุนะครับว่าควรที่จะปฏิบัติตัวอย่างไรเราไปติดตามกันครับกับรองออส
ค่ะ ค่ะ ตามไปแก้
ตามไปแก้
หน่วยงานที่มีความสำคัญกับขบวนการสืบสวนสอบสวนในการติดตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดี นั่นก็คือกองทะเบียนประวัติอาชญากร กองนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้าง ประชาชนจะได้รับประโยชน์อย่างไรบ้าง เดี๋ยวรองออสตามไปแก้ครับแม่นี่ฮะสเก็ตภาพคนร้ายมาถูกแล้วครับบ่อยครั้งที่เกิดเหตุอาชญากรรม ผู้เสียหายมักจะไม่สามารถจดจำใบหน้าของคนร้ายได้ทำให้ตำรวจตามจับคนร้ายได้ยาก เพราะรูปพรรณสันฐานของคนร้ายเป็นเบาะแสสำคัญ หากผู้เสียหายสามารถให้รายละเอียดกับตำรวจได้มากเท่าไหร่ การติดตามตัวคนร้ายจะยิ่งทำได้ง่ายขึ้น คือลักษณะของของภาพที่สเก็ตเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วอันนี้คือภาพสเก็ตทั้งหมดนะครับ
อ๋อครับ
ภาพสเก็ตทั้งหมดในคดีที่เกิดขึ้นตอนนี้ภาพเหล่านี้เราจะถูกนำมาเป็นฐานข้อมูล
ครับ
ในการที่ให้ผู้เสียหายเนี่ยหรือพยานเนี่ยได้ดูภาพเพื่อ นึกความทรงจำเป็นการ กระตุ้นความทรงจำ
ครับ
นะครับ ภาพพวกนี้โดยตามหลักจิตวิทยาแล้วเนี่ย
ครับ
ผู้เสียหายหรือพยานเนี่ยไม่สามารถที่จะจำอะไรได้หมดทั้งใบหน้าถูกไหมครับ
อืม รองออสจึงลงพื้นที่จุดเสี่ยงและสถานที่เปลี่ยวไปกับพันตำรวจเอกชัยวัฒน์บูรณะผู้กำกับการฝ่ายทะเบียนประวัติอาชญากรสองกองทะเบียนประวัติอาชญากรเพื่อติดตามภารกิจการให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับการสังเกตและการจดจำรูปพรรณคนร้าย
สิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะต้องป้องกันตัวเองนะครับก็คือหลีกเลี่ยงนะครับเส้นทางซึ่งเราจะเดินไปเนี่ยในสถานที่ที่มันเปลี่ยว เดินคนเดียวนะอันนั้นอย่าอย่าต้องเดินมีเพื่อนนะครับมีเพื่อนถึงแม้ว่าในสถานการณ์ที่มันปกติเนี่ยไม่แน่บางทีมิจฉาชีพเนี่ยในกรณีที่ชิงทรัพย์เนี่ยนะครับกระเป๋าสะพายกระเป๋าสตางค์เนี่ยเราสะพายอย่างนี้ผิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคล้องคอไว้อย่างนี้เขาสามารถที่จะปลดไปได้ง่ายนะครับ คล้องคอไว้ข้างหน้ากอดไว้เลย
การลงพื้นที่ของกองทะเบียนประวัติอาชญากรครั้งนี้ ทำให้ประชาชนโดยเฉพาะหญิงสาวที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอาชญากรรม มีความรู้ในการจดจำคนร้ายมากขึ้น
ครับน้องๆ ตอนนี้อุ่นใจยังครับ
อุ่นใจค่ะ
อุ่นใจถ้าเกิดมีภัยมาเข้ามาหาตัวสิ่งแรกเลยก็คือ
จดจำใบหน้า
ใบหน้าเลยนะ อย่างรองออสเข้ามานี่ต้องจำใบหน้ารองออสให้ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วน้องล่ะครับ
ค่ะก็คือจำรูปลักษณ์สันฐานแล้วก็
ครับ
พยายามที่จะไม่ใส่ล่อแหลมแล้วก็พายกระเป๋า
ครับ
ให้ถูก
อ๋อครับ
ค่ะ
นอกจากการจดจำรูปพรรณสันฐานของคนร้ายแล้ว การป้องกันเหตุร้ายเป็นอีกเรื่องที่ประชาชนโดยเฉพาะผู้หญิงที่เสี่ยงต่อการเกิดอาชญากรรม ต้องระมัดระวังตัว โดยมีหลักในการป้องกันเหตุร้ายง่ายๆ คือ หลีกเลี่ยงเส้นทางและสถานที่เปลี่ยว ไม่นำทรัพย์สินติดตัวไปมาก และควรเก็บไว้ให้มิดชิด
ครับ เดือดเนื้อร้อนใจ บอกเนชั่นระวังภัยหรือยังรองออสตามไปแก้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
จริงๆ น่าจะชวนทุกคนทำด้วยหมดเลยนะ
ครับ อืม
น้องๆ เมื่อสักครู่นี้ด้วยนะ รองออสตามไปแก้ให้อย่างน้อยจำเทคนิคหนึ่งได้แล้วค่ะ
ครับ
เวลาที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นไม่ว่าจะมีฉกชิงวิ่งราวปล้นทรัพย์ หรือว่าเราแค่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์นั้นๆ สิ่งที่ต้องทำคือจำหน้าคนร้ายให้ได้
ใช่
แล้วเราจำแล้วเล่ายังไงพี่เดช
ก็จดจำแล้วก็ต้องจำให้ได้มีรูปพรรณสันฐานยังไงบ้าง
คิ้วสามเหลี่ยม
ตาโต อะไรอย่างเงี้ย ดัดฟัน อะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องจำให้ได้ ผมหยิก นี่นะ
เออ เดี๋ยวสระผมพรุ่งนี้ตรงเลย
นะครับก็เอาผมออก
อ่ะ เออแล้วก็ต้องลอง
แล้วจริงๆว่าอาจจะใส่ผมปลอมอยู่ก็ได้
ใช่ค่ะจำมาเล่าให้กับเจ้าหน้าที่ฟังว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ครับ อืม
อ่าช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูหน่อยค่ะพี่เด้สายจากคุณผู้ชมมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ผ่านทางหมายเลขหน้าจอที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่งถึงสาม
ครับ
โทรศัพท์เข้ามาบอกเล่ากันบางเรื่องเนี่ยคนที่โทรเข้ามาเล่าบอกไม่ขอออกชื่อเลย
อืม
ขอแค่เล่าเรื่องเฉยๆแต่ยืนยันว่าเป็นคนในพื้นที่จริงๆนะคะ
ใช่ ครับ
อย่างเช่นเรื่องของพัทยาค่ะ ที่แหลมบาลีไฮที่เราทราบกันดีว่าแหมเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อ่าเป็นอ่า แหล่งบันเทิงเลยยามค่ำคืนนะครับ
ยามค่ำคืน ใช่ค่ะ แต่ว่าที่นี่มีร้านดื่มนะคะ มีร้านเหล้าเนี่ย
อืม
เปิดในที่สาธารณะด้วยเวลาปิดตอนนี้คือ
ครับ
ที่ถูกต้อง
เอ๊ะที่พัทยารู้สึกตีหนึ่งตีสองตีหนึ่ง
ตีหนึ่งตีสองแต่ว่าที่นี่ปิดตีสามถึงตีสี่ค่ะ
ครับ ตีสาม ยังไงก็เกินเวลาแน่ๆ
ใช่คือปิดร้านเนี่ยข่าวค้นรับอรุณเกือบจะมาแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
<laughs> ปิดกันเช้ามากๆนะคะแล้วก็เสียงดังด้วยทำให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักผ่อนแล้วก็ตั้งใจที่จะ พักผ่อนนอนหลับจริงๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าถูกรบกวนได้อันนี้ก็แจ้งเข้ามานะคะอีกที่หนึ่งบอกว่าฟังจากสายเมื่อสักครู่เงินกู้นอกระบบ
อืม ครับ อืม กู้นอกระบบ
ที่หาดป่าตองใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่อยู่ที่พระประแดงนี่เองค่ะคุณผู้ชม
ครับ อ่าใกล้ๆนี้เอง
ใช่ค่ะโดยผู้ที่โทรมาเล่านะคะบอกว่าตอนแรกเนี่ยกู้เงินไปอ่ะเดี๋ยวคิดเลขตามนะ
ครับ ครับ
กู้เงินไป สองหมื่น
สองหมื่นบาท
อ่าสองหมื่นแล้วก็ส่งวันละสองร้อย
ครับ
อ่าส่งมาห้าปีแล้ว
อืม ห้าปีนี่เป็นคูณด้วย สามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ย
เขารวมมาก็ปีอ่าห้าปีป่าเข้าไปกับสองแสนแล้วค่ะ
ครับ
นี่ยังไม่ยังไม่ได้คืนต้นเลยนะ
คือส่งดอกไปเนี่ย ร่วม สองแสนแล้ว
ใช่
เงินต้น สองหมื่น เนี่ยยังไม่ได้คืนเลย
ยังอยู่ ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเวลาที่มีคนมาทวงหนี้วันไหนไม่มีให้มีการทำร้ายร่างกายกันด้วยนะคะแล้วก็บอกว่ามีเคยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ครับ ครับ อืม ทำไมถึงช่วยไม่ได้ ก็ในเมื่อเป็นหนี้นอกระบบแบบนี้ก็น่าจะช่วยเหลือกันได้
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสินะคะพื้นที่ของเทศบาล
นะครับ
พระประแดง
ครับ แหมพระประแดงก็พูดถึงจริงๆก็อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพเนี่ยติดกันเลย
ย้ำให้อีกที่หนึ่งเลย มันคือปริมณฑลนะ
จริงๆแล้วก็ก็คนพระประแดงเองก็เหมือนกับคนกรุงเทพตอนนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
ไปมาหาสู่กันเป็นปกติก็
อ่ะมีอีกอีกที่หนึ่งค่ะพี่เด้อีกที่หนึ่งที่จังหวัดจันทบุรีค่ะคุณผู้ชมมีโทรเข้ามาบอกว่ามีการบุกรุกพื้นที่สาธารณะนะคะตั้งแต่ช่วงปีห้าสิบแล้วนะขณะนี้ก็ปีห้าเจ็ดเกือบเจ็ดปีเข้าไปแล้วค่ะเคยร้องเรียนไปทางผู้ปกครองท้องที่โทรไปแล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ร้องเรียนไปที่ผู้ว่าก็ไปแล้วเช่นเดียวกันค่ะไปที่จังหวัดกรมที่ดินปรากฏว่ายังไม่มีใครเข้าไปดูแลในพื้นที่ที่มีการบุกรุกนะคะแล้วก็มีการเอ่ออะไรอะ ลายมือทีมงานเอ่อเข้าไปเหมือนกับว่าเป็น เป็นเข้าไปสร้าง
ครับ อืม
เป็นสร้างเป็นพื้นที่แล้วก็ปิดเข้าทางออกด้วยหรือเปล่านะคะขวางทางเข้าออก สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีในอำเภอมะขามค่ะใครอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ส่งรูปส่งอะไรมาให้เราดูกันได้นะคะ
อืม ครับ อืม นะครับ ก็เป็นสายที่จากทางบ้านนะครับ ที่ไม่ขอเปิดเผยตัว
ใช่
นะครับก็ขอแจ้งไว้ให้เราทราบ
บางคน บางคนเราบอกว่าเอาแต่เสียงก็ได้ค่ะทางบ้านก็จะบอกโอ้ยเสียงเขาก็จำผมได้อื่
ครับ ใช
มอ่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
มาดูต่อกันที่อีกสายหนึ่งเลยละกันนะคะคุณปัญญาสวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีครับ
ครับ
ปัญหาเรื่องแท็กซี่มันหนักใจยังไงคะ
อ๋อ ผมเคยนั่งแท็กซี่ไปแล้ว แล้วเห็นเอ่อคนขับนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นหวัดผมก็จะลองเปิดกระจกแง้มดูกลัวติดหวัดอะไรเงี้ย
อืมอ๋อครับ
อืม
เสร็จแล้วก็ล็อก เขาเขาล็อกประตูเหมือนมีสวิตช์ลับอะ
ค่ะ
แล้วทั้งตัวประตูที่ล็อกเอยอะไรเอยทั้งกระจกเนี่ย อย่างที่ผมเคยเห็นว่า เวลา มีตำรวจผู้หญิงมาสาธิตว่าต้องนั่งส่วนหลังของคนขับอะไรเงี้ยผมคิดว่าไม่
หลังคนขับครับ
อืม
เกิดประโยชน์หรอก
ค่ะ
อืม
ลองถ้าแท็กซี่บางคันมีเจตนาส่อในทางไม่ดีอย่างเงี้ย
ครับ
ให้ ให้ใช้วิธีป้องกันไงผมก็ว่าแก้ไม่ได้ ก็เลยว่าเอ๊ะมีหน่วยงานไหนที่จะตรวจสอบอะไรเรื่องที่นี้ได้บ้าง
อืม อืม คือ คือคุณปัญญาเองเนี่ยเคยนั่งแท็กซี่
ครับ
แล้วก็ไปเจอคันที่เหมือนกับจะมีปุ่มล็อกอัตโนมัติให้เราออกไม่
ครับ
คือ
ได้
ใช่ทั้ง
ประตูเปิดไม่
โอ
กระจกทั้ง
ได้ก้ระจก
ทั้งไอ้ไอ้ไอ้ที่มือเปิดอะ
ก็เปิดไม่ได้ ครับ
ค่ะ อุ๊ย นี่ยังโชคดีนะเป็นผู้ชายนั่งนะ
มัน ใช่
เออ
นี้เราก็เบื่อจนที่บ้านผมเนี่ย <laughs> แทบจะไม่กล้านั่งแท็กซี่กันแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
ผู้หญิงนะ
ครับ
ดิฉันก็เพิ่งถอยรถมาเพราะว่าปัญหาแท็กซี่เหมือนกันค่ะ
บ้านผมพี่น้องผู้หญิงเยอะ ทีนี้ว่าเอ๊ะจะมีหน่วยงานไหนเนี่ย ใช้วิธีสุ่ม
สุ่มตรวจเหรอคะ
จับอะไรพวกเนี้ย
อืม
ครับ
เพราะเขาคงจะไม่ได้มีเจตนางี้ไม่ดีทุกคันหรอก
ค่ะจริงๆแท็กซี่ดีๆเราก็ยังมีอยู่นะ
ครับ
ใช่
เนาะ น่าลองแจ้งไปที่กรมขนส่งเหมือนกันนะคะว่าเขาจะมีวิธีการในการตรวจสอบได้ยังไงบ้าง
ครับ
ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวจะลองสอบถามไปทางกรม
ผมเห็น เห็นรายการ
ได
ขนส่ง
ที่สาธิตวิธี
้
ครับ
วิธีที่เราจะขึ้นแท็กซี่แล้ว
เราเคยเอามาฝากเหมือน
ใช
ปลอดภัยนะถ้าเจ่อแท็กซี่ประเภทพวกนี้นะยังไงก็หมดสิทธิ์
กัน ค่ะ ต่อให้จะนั่งหลังคนขับก็อาจจะออกไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ออกไม่ได้เลยเขาล็อกหมดเลย
อืม ค่ะ
ครับ
นอกจากนี้เจอปัญหาอื่นๆ นอกจากเรื่องของการล็อกรถไหมคะ
เอออ๋ออันนี้เพิ่งเจอเดี๋ยวเราคิดว่ามันน่าจะน่ากลัวสำหรับผู้หญิง
เป็นอันตรายเนาะ
ผู้โดยสารผู้หญิงนะฮะ
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
คือทางกรมขนส่งเองเนี่ยก็คงจะต้องมี
ก็ ผมไม่รู้นะว่าไอ้วิธีแก้เนี่ยของขนส่งเนี่ย
ครับ
เขาจะได้ ผลได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
อืม อย่างน้อยก็มีคนแจ้งเตือนกันมาให้ลองตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัญญาค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า รถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้จะมี จริงๆแล้วไม่ใช่รุ่นใหม่ๆแล้วออกมานานแล้วล่ะ
ระบบล็อกใช่ไหมคะ
มันจะมีตัวที่ล็อกประตูอยู่เนี่ย เป็นประตูเขาเรียกว่าเป็นล็อกกันเด็ก
อ๋อ
กันเด็กเปิดประตูจากข้างใน
ค่ะ
ก็คือ อ่า ถ้าเราเปิดประตูออกมาเนี่ย ประตูหลังเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีสวิตช์ล็อกอยู่ข้างๆประตู อยู่ที่ตัวประตูนะครับเพื่อที่จะกันไม่ให้เปิดจากด้านในเนี่ยออกมาได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเปิดจากด้านนอกเท่านั้น
ค่ะ
นะฮะ ตรง ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าล็อกกันเด็ก
อื
อ่าแต่ว่า
อันนี้ก็มีอีกจุดหนึ่ง
แล้วเรื่องของกระจกเนี่ยก็เหมือนกันมันจะมีตัวล็อกอยู่ที่คนขับ
ไม่ให้เด็กกดเล่น <chuckles>
ไม่อ่าไม่ให้กระจกเนี่ยเปิดได้ทั้งสามบานนอกจากประตูนอกจากกระจกคนขับเท่านั้น
ค่ะ ก็เป็นรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมีแล้วก็บางรุ่นที่ออกแบบมาก็คือว่าถ้ามีการกดทีนึงอาจจะเปิดได้แค่ประตูเดียว
นะครับ อ่าก็จะมีตัวล็อก ครับ ครับ
ประตูอื่นข้างนอก ข้างนอกก็เปิดออกเข้ามาไม่ได้
ใช่ ไม่ได้
อันนี้ก็จะป้องกันคนขับรถด้วยนะคะ แต่ว่าปัญหาของแท็กซี่ คสช.ก็ดูแลอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้เข้ากำลังเข้าไปจัดระเบียบ
อืม
แต่ว่าจะเป็นแท็กซี่เรื่องของค่าโดยสารเกินราคาซะมากกว่า
ครับ
ที่เห็นไปเริ่มต้นกันก็ที่สุวรรณภูมินะ กำลังรอดูว่าจะมีการรื้อระบบไปได้ทั่วทุกจุดที่มีแท็กซี่หรือเปล่านะคะ
ครับ
เพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องของการ ล็อกรถแบบที่คุณผู้ชมทางบ้านเสนอมา
อืม ครับ
แต่ยังมีเรื่องของปัญหา ตัวที่ที่ตัวคนขับเองด้วย บางทีอารมณ์ไม่พร้อม
ใช่
เออหงุดหงิด ชวนคุยเรื่องการเมืองไม่ถูกคอ
ชวนคุยเรื่องการเมือง
ดิฉันแกล้งหลับประจำเลยเวลาชวนคุย
อันนี้จะเจอเจอกันบ่อยมากเรื่องของของชวนคุยเรื่องการเมือง
อืม ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าการเมืองแค่ฝ่ายเดียวกันน่ะ
เรา ไม่ใช่แล้วเราจะทราบได้ไงว่าว่าเขาอยู่ฝ่ายไหนบางทีเราเองก็ต้องคุยคุยไปก่อนเพื่อที่จะอ่าลองเรียบเรียบเคียงเคียงซิว่าเขาอยู่ฝ่ายไหนยังไงกันแน่
มันก็ดีไปไง ค่ะ ก็คืออย่าเพิ่งออกตัวแรงใช่ไหม <chuckles>
ใช่ นะครับ
อ่ะก็ขอบคุณด้วยนะคะ
ก็
โทรมาร้องเรียนกันเรื่องปัญหาของแท็กซี่ที่อยากจะแนะนำนะคะ ให้ช่วยไปตรวจสอบกันค่ะ
ครับ ก็เราไปดูเรื่องของจราจรนิดนึง
อ่า
คุณกริ้งจำได้ไหมตอนที่เรามีเรื่องของการอาจจะตรวจสอบเก้าสิบแยก
อื
ของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเก้าสิบแยกแล้วก็จะดำเนินการเรื่องของห้าจอมจำได้ไหมมีอะไรบ้าง
ม จอมป่า จอมเบียด
อ่าจอม
จอมโจร จอมใจ
ย้อนจอมปลอมอะไรเนี่ยนะครับ
ไม่มี เออ ห้าจอมเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าหลังจากที่ ได้ใช้มาตรการนี้เนี่ยก็มีการ เตรียมที่จะรอพัฒนาเรื่องของกล้อง ซี ซี ที วีแต่ปรากฏว่ามันก็มีข้อจำกัดนะครับเรื่องของกล้อง
ค่ะ
ซี ซี ที วี เนี่ยมันต้องใช้งบประมาณ นะครับการอขออนุมัติงบประมาณต่างๆเนี่ยมันก็ล่าช้า
อืม มันขาดเงินว่างั้นเถอะ
นั่นก็เลยไม่รู้ว่าจะ ได้กล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยมาเมื่อไหร่
อืม
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้เนี่ยเขาทางพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์นะครับทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยก็เลยออกมา
ค่ะ
ชี้แจงว่าถ้าหากว่างบประมาณต่างๆเรื่องของเทคโนโลยีกล้อง ซี ซี ที วี มันล่าช้าวันนี้เราก็มีการปรับเรียกว่าปรับเอาเทคโนโลยีด้านอื่นเนี่ยเข้ามาใช้แทน ก็ให้ตำรวจจราจรเนี่ยมีกล้องครับกล้องดิจิตอลเนี่ย
อ๋อกล้องถ่ายรูปเหรอคะ
กล้องเล็กๆเนี่ยกล้องดิจิตอลใช่กล้องถ่ายรูปหรือว่าเจ้ากล้องมือถือเนี่ยโทรศัพท์มือถือนี่ก็ได้
อ๋อ ถ่ายเลย
บันทึกภาพเลยถ้าเห็นรถมาปาดมาแซงมาตามสี่แยกเนี่ยก็ถ่ายรูปไว้เลย
อืม
นะครับตำรวจจราจรก็จะถ่ายแล้วก็เป็นหลักฐานที่จะส่งภาพพวกนี้ กลับไปให้กับเจ้าของรถ
ค่ะ
เช็คตามทะเบียนรถว่าอันนี้ของใครยังไงบ้างแล้วก็ส่งไปเปรียบเทียบปรับกัน
ใช่ไหม อืมของคุณหรือเปล่านะคะ
อ่านี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มีการปรับเทคโนโลยีนะครับก็ไม่ต้องไปรองบประมาณถ้ามันช้ามากนัก ก็ใช้นี่แหละครับง่ายๆที่สุดเพราะว่าปกติเดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็ใช้กันอยู่แล้วเคยเห็นรถที่มีกล้องติดด้านหน้ารถ
เนี่ยกำลังคิดอยู่ติดดีไหมคะพี่เด้
ไหม หน้า อ่าก็ไว้ติดด้วย
เอ้ยเป็นหลักฐาน ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นหรือว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ จริง ๆแล้วการที่ติดเนี้ยติดเพื่อที่จะไว้ดูว่าอ่ามันมีอุบัติเหตุอะไรยังไงบ้างเป็นหลักฐานของเรา แต่เชื่อไหมครับว่าไอ้กล้องอันเล็ก
ค่ะ
ๆ เนี่ยมันกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยหรือว่าตำรวจที่เรียกว่านอกรีตสักหน่อยเนี่ยกลัวมาก
ค่ะ อ๋อ เวลาที่จะบอกว่าคุณขับรถเร็วเกิน
อ่า อ่าเห็นไหม
เอากล้องมายืนยันไหมคะเออ
บางทีเรียก นั่นเรียกตรวจเรียกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าอ่าบอกว่าคุณขับรถ
ค่ะ ขับผิดเลน
ผิดอ่าผิดกฎจราจรอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยนะครับบางทีเนี่ยก็จะมีกล้องอยู่
อืม เอาภาพมายืนยันกันได้
ครับ มีหลาย ๆ ครั้งที่เคยมีการเล่าสู่กันมาในโซเชียลมีเดียเนี่ย
มีคลิปออกมาด้วย
ใช่ถ้าพอทางคนขับบอกว่าเขามีภาพปุ๊บโอ้โห
ปะ ไปเถอะ
เจ้าหน้าที่ก็
ปล่อยผ่านเลยนะ
ไม่เป็นไร นะครับอันนี้เป็นบางคนเท่านั้น
ค่ะ
นะครับเจ้าหน้าที่บางคนเท่านั้น
แต่ว่าถ้าบางคนที่ทำผิดจริงๆ
ครับ อ่าก็
ก็หลักฐานมัดตัวนะ
ใช่ก็ยอมดีกว่านะครับยอมรับผิดไปนะครับก็มีแค่เปรียบเทียบปรับไป
อืม ค่ะ อ่ะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของกล้อง
ครับ
เอ่อ ซี ซี ที วี นะคะที่จะมาพร้อมกันกับการตรวจจับไม่ให้มีการทำผิดเกิดขึ้นบนพื้นผิวของการจราจรค่ะ
ครับ ครับ
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่พัทยาอีกที่หนึ่งไหม ที่ที่เดิมนี่แหละ แต่ว่าจากเรื่องของการเปิดเพลงเสียงดังนะคะ
ครับ
ที่นี่มีนักท่องเที่ยวเยอะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าคนที่มาท่องเที่ยวบางคนก็ต้องพกตังมาด้วย
อืม
พอพกตังเข้ามาก็เป็นแหล่งของมิจฉาชีพที่จะอาศัยช่วงจังหวะโอกาสนี้นะคะ
ครับ
เข้าไปทำการลักเล็กขโมยน้อยค่ะ ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ไปรวบตัวกับแก๊งของโจ๊กตามาน ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งวิ่งราวได้ที่พัทยาค่ะ
อืม ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันกับลูกสมุนเนี่ยนะคะถีบรถจักรยานยนต์เหยื่อสาวใหญ่ล้มบาดเจ็บแล้วก็กระชากสร้อยคอเอ่อเอาไปขายซื้อยาบ้าเสพแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นก็รวบตัวตามจับมาได้ค่ะคนที่จับเนี่ยโจ๊กตามานอายุ ยี่สิบ ปีอุ้ยหน้ายังดูเด็กเลยทั้งคู่ยังดูเยาวชนมากเลยนะคะคือนายโจ๊กเนี่ยชื่อจริงว่านายสุทินศรีสุขร่วมกันกับนายต้อมค่ะเป็นเพื่อนกันพัชรพงษ์อ่วมเอิบนะคะพร้อมกับของกลางคือรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีผู้เสียหายเนี่ยคือคุณมานิตารัตนดาวเรืองพี่คนนี้เนี่ยแหละค่ะบอกว่าตัวเองกำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เข้ามาในซอยหมู่บ้านสุขสบายปรากฏว่ามีคนร้ายหกคนตัวเองขับมาคนเดียวนะมีคนร้ายหกคนใช้รถมอเตอร์ไซค์สามคันตามประกบค่ะหลังจากนั้นใครสักคนหนึ่งหนึ่งในหกเนี่ยแหละใช้เท้าถีบมาที่รถของคุณมานิตาจนล้มคว่ำไปเลยแล้วก็ลงมากระชากเอาสร้อยคอเอ่อราคาประมาณ
อืม
สองหมื่น บาทที่สามีชาวต่างชาติซื้อให้เอาจากคอไปแล้วก็พากันหลบหนีไปนะคะแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์โชคดีว่าในซอยมันอาจจะมืดไม่มากแล้วก็ อาจจะจำได้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเคยสอนเหมือนรองออสบอกเมื่อกี้จำหน้าให้ได้
อืม
ว่าใครที่เป็นผู้ก่อเหตุปรากฏว่าจำได้ค่ะหนึ่งในคนร้ายก็คือนายโจ๊กตามานนี่แหละนะคะซึ่งพักอาศัยอยู่ที่เพิงพักในซอยสำนักงานที่ดินสองอยู่ไม่ไกลกับบ้านของตัวเองด้วยก็คือถือว่าเป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนี่แหละนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยนำกำลังไปจับกลุ่มปรากฏว่าไหวตัวทันก็พากันหลบหนีไปค่ะยึดของกลางได้แค่จักรยานยนต์คันเดียวเท่านั้นเองกระทั่งต่อมาทราบนะคะว่าพากันไปกบดานอยู่ที่ห้องเช่าไม่มีชื่อในซอยเฉลิมพระเกียรติ
จำหน้า ครับ
สิบห้า ย่านพัทยากลางนะคะก็เลยไปจับกลุ่มอีกครั้งหนึ่งทีนี้เนี่ยทั้งสองคนยอมให้ตำรวจจับกลุ่มแต่โดยดีนะคะแล้วก็รับสารภาพด้วยว่าทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วคือส่วนใหญ่จะเลือกเหยื่อที่เป็นชาวต่างชาติด้วยส่วนเหตุการณ์ที่มาเกิดขึ้นกับคุณมานิตาเนี่ยลูกสมุนในแก๊งเป็นคนใช้เท้าถีบส่วนตัวเองกับเพื่อนก็คือนายพัชรพงศ์บอกว่าแค่คุ้มกันเฉยๆ
อืม อ้าว
ไม่ได้ไปลงมือกระชากสร้อยแล้วก็ไม่ได้ถีบรถจักรยานยนต์ของเขานะคะในประวัติเมื่อตรวจสอบไปแล้วติดคุกคดียาเสพติดมาแล้วหกครั้ง
โห
อายุยี่สิบ
อายุยี่สิบเอง
ติดคุกมาแล้วหกครั้งคดียาเสพติดสาเหตุที่ทำไปครั้งที่หนึ่ง
ทำไมติดคุกตั้งหกครั้ง
สอง สาม สี่ ห้าและหกคือหาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพค่ะ
อืมครับ
นี่ไง ผลของการเข้าไปในเรือนจำแล้วก็ออกมาอีก สุดท้ายก็กลับเข้าไปใหม่
ครับ ก็เป็นคดีเสพยาบ้านะครับยาเสพติดก็เลยเข้าๆออกๆหลายรอบ
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคดีค้ายาเนี่ยก็คงไม่ได้ออก
ยี่สิบอ่ะ จะเข้านานหน่อย
ก็จะเข้านานนะครับ
อ้าว
ก็อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแหมเห็น เหมือนกับว่าเพิ่งจะ ผ่านพ้นจากวัยรุ่นมาเองนะครับอายุยี่สิบเอง
ค่ะ จริงๆก็ยังคะนองกันอยู่นะอายุยี่สิบเนี่ย
ทั้งสองคนเลย อืม นะครับก็
อ่ะก็ชื่นชมตำรวจและการจับกุมได้เพราะว่าแก๊งแบบนี้ถ้าไปทำกับชาวต่างชาตินะโอ้เสียชื่อ
ครับ ก็ดีแล้วที่จับกุมได้กันเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
อ้าววันนี้โหเวลาเราก็จะหมดอีกแล้ว
อ่ะหมดเวลาแล้วเหรอ เออหมดเวลาแล้วจริงด้วย
เรามีคลิปมาจากทางบ้านอีกแล้ว
ค่ะ
นะครับเป็นคลิปร่วมสนุกกันกับทางบ้านนะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนครับ
เนื้อร้อนใจบอกเนชั่นระวังภัยนะคะ
โอ้โห
เนื้อร้อนใจบอกเนชั่นระวังภัยนะคะ
อืม
เนื้อร้อนใจบอกเนชั่นระวังภัยนะคะ
ครับ อ่า
ยอม
เนื้อร้อน
หากเดือดเนื้อร้อนใจ
พี่เด้ เอาท่าแบบน้อง
นะครับนะ
หากเดือดเนื้อร้อนใจ
หากเดือดเนื้อร้อนใจ บอกเนชั่นระวังภัยแล้วหรือยัง
เอานัดนัดนัดจ้าอย่างนี้เออน้องคนนี้นี่เป็นลูกครึ่งด้วยนะคะชื่อว่าน้องนีน่าจากฮอลแลนด์
ไม่ไหว นะจ๊ะ นั่น
แหมท่าชัดเจนเลยนะคะน่ารักแบบนี้ก็ได้ออกทีวีกับเราไปนะคะ
ครับ
เอาสิเอาท่านี้ตอนจบไหม
อ้าวน่ารัก หากเดือดเนื้อร้อนใจบอกเนชั่นระวังภัย
บอกเนชั่นระวังภัยนะ
นะจ๊ะ
นี่เหมือนเลย
เอ๊ยยังไงนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปตามดูเด็กในใน Facebook ดีกว่านะคะคุณผู้ชม
ครับ
ถ้าใครที่อยากจะส่งลูกส่งหลานนะคะหรือว่าจะพูดสโลแกนของรายการของเรามาออกในช่วงยามค่ำคืนแบบนี้เอาไปฝากไว้ได้เลยค่ะจะเป็นที่
อืม ครับ
Facebook หรือว่า Twitter ของระวังภัยก็ได้นะคะแล้วเราก็จะคัดเลือกผู้โชคดีที่พูดตอนจบได้น่ารักแบบนี้มานำเสนอการปิดท้ายในทุกรายการของวันค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่ตีหนึ่งถึงตีสองครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ